สถาบันการพละศึกษา ก่อข้ามาเลืองคุณหนุนนำเสถียรภาพพละศึกษาชุ่มช่ำน้อมนำกายจิตอุ่นใจ วิชาการนำเนื่องพัฒนา เติมปัญญาให้กีฬาเป็นหนึ่ง กายพร้อมจิตพลียังถึง สู่ความเป็นหนึ่งถึงดวงดาว สามัคคีมีวินัยใฝ่รู้ เชิดชูการศึกษาองค์สามจริยพุทธิพละเรื่องงาม มั่นสู่ความก้าวหน้ายืนยง เขียวขาวเหลืองเฟื่องฟูจิตวิญญาณ ร่วมสานฝันด้วยความภาคภูมิพละศึกษาผู้บารมีเจิดจำรูน เพิ่มพูนพลังเกื้อกูลรักษามัคคี เขียวขาวเหลืองปราดเปรื่องวิทยา ล้ำค่าภูมิธรรมประจำใจ ร่วมพัฒนาเยาวชนสู่สดใส เทิดไว้ภูมิปัญญาค่านั้น รักษามัคคีเป็นพลังของแผ่นดิน สุขสันต์ภูมิถิ่นอุ่นไอ แจ่มใสดำรงมั่นผูกพันใจ ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งในสากล
สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทักษะพื้นฐาน การยืดเหยียดในกีฬาลีลาศค่ะ
ท่าแรกนะครับคือการยืดย่อโดยใช้ปลายเท้านะครับ การยืดย่อคือการยืดโดยใช้ปลายเท้าและย่อลง ขึ้นลง 10 ครั้งนะครับ 3 เซตครับ
1 2 3 ยังไงวะ
4 5
5 6
6 7
7 8
8
9
9
10
10
สำหรับท่าต่อไปนะคะ ก็จะยืดย่อโดยใช้ขาเดียว 10 ครั้งค่ะ
1
1
2
2
3
3
4
4 5
5 6
7
7
8
8
9
9 10.
ก็ทำอย่างนี้ 10 ครั้ง 3 เซตนะคะ สลับซ้ายขวาค่ะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ ยืนกางขาเท่าหัวไหล่นะคะ ยกแขนขึ้นแล้วเราจะเอียงตัวไปด้านซ้ายก่อน อย่างนี้นะคะ ให้ลำตัวด้านขวาตึง แล้วค่อยหันกลับมาช้าๆ แล้วก็หันไปทางด้านขวา ให้ลำตัวด้านซ้ายตึง หันกลับมาด้านเดิม ทำกลับไปกลับมาอย่างนี้ 10 ครั้ง 3 เซตค่ะ
ท่าต่อไปนะครับ ต่อเนื่องจากท่าที่แล้ว กางขาออกเท่ากับหัวไหล่ครับ ตั้งแขนขึ้น และเอียงไปด้านซ้าย โดยให้ด้านขวารู้สึกตึงครับ และก็กลับมา เราเอียงไปทางด้านขวาให้ลำตัวข้างซ้ายรู้สึกตึงครับ ทำกลับไปกลับมา 10 ครั้ง 3 เซตครับ ทำไปเรื่อยๆ
สำหรับท่าต่อไปนะคะ ให้เราโยกตัวไปทางด้านซ้าย หัวเข่าห้ามเกินปลายเท้า งอขาเล็กน้อย และขาด้านขวาให้ตึงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลับมาตรงกลางไปทางด้านขวา ทำแบบนี้ 20 ครั้งนะคะ 3 เซตค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงสัปดาห์ที่ 3 กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งโฮ และท่าแรกก็จะเป็นการตั้งโฮของผู้หญิงนะคะ เราจะยกแขนขึ้นมาให้เป็นระนาบเดียวกัน แขนซ้ายจะต่ำกว่าแขนขวาและมือขวาจะสูงกว่ามือซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะการเต้นลีลาศสิ่งสำคัญคือการตั้งโฮให้นิ่งค่ะ จบ
ต่อไปนะครับคือการตั้งโฮนแบบผู้ชายคือการให้แขนซ้ายสูงกว่าด้านแขนขวานะครับ โดยที่หัวไหล่กับข้อศอกเป็นระนาบเดียวกันนะครับ แบบนี้ครับ มาถึงสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ คือสัปดาห์นี้เราจะสอนการเดินแบบพื้นฐานสี่เหลี่ยมสแควร์นะครับ พื้นฐานสี่เหลี่ยมสแควร์คือการอบอุ่นร่างกายอีกหนึ่งอย่างของกีฬาลีลาศนะครับ โดยการตั้งโฮขึ้น ขาซ้ายเดินไปข้างหน้าและเปิดปลายเท้าขึ้นครับ ลากขาขวาผ่าน และยืดขึ้นช้าๆ และย่อพักขา ถอยโดยใช้ขาขวาถอยก่อนและขาซ้ายลากผ่านนะครับ เราจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันคือการอบอุ่นร่างกายหนึ่งอย่างนะครับ
พอยัง อ่ะพอ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเต้นเบสิกแบบเดินหน้าและถอยหลังค่ะ การเต้นนะคะ เราจะต้องมองตรงไม่มองพื้นนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเบสิกพื้นฐานนะคะ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะเป็นภาคต่อของสัปดาห์ที่ 4 และสัปดาห์ที่ 5 นะครับ คือการเต้นเข้าคู่ครับ มาชมกันเลยครับ ผู้หญิงจะเดินถอยหลังก่อนนะครับ ผู้ชายจะเดินหน้า เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าการอบอุ่นร่างกายอีกหนึ่งอย่างครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็สัปดาห์ที่ 7 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทักษะพื้นฐานการเต้นจังหวะตะลุงค่ะ
โดยทักษะของจังหวะตะลุงนะครับ คือการก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าและใช้ปลายเท้าด้านขวาแตะข้างเท้าด้านซ้ายนะครับ แบบนี้ครับ และถอยขาขวาและใช้ส้นเท้าด้านซ้ายแตะกลางเท้านะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ เราจะมาสอนเต้นทักษะพื้นฐานการเต้นตะลุง ต่อจากสัปดาห์ที่ 7 คือการเดินขึ้นหน้าและถอยหลังค่ะ มาชมกันค่ะ 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 5 3 4 5 สำหรับทักษะนี้ก็จะเป็นทักษะพื้นฐานสำหรับการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ
สัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นภาคต่อของสัปดาห์ที่ 7 และสัปดาห์ที่ 8 นะครับ คือการเข้าคู่ครับ มาชมกันเลย การเข้าคู่ของจังหวะตะลุงนะครับ แขนข้างซ้ายของผู้ชายจะตั้งศอกขึ้นตรงต่างจากจังหวะวอลนะครับ แขนด้านขวาโอบหลังผู้หญิงนะครับ เช่นเดียวกับจังหวะวอลครับ มาชมกันเต้นกันเลยครับ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
เราจะเต้นกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการเต้นเบสิกแบบเข้าคู่ มาถึงสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะสอนเบสิกการเต้นจังหวะชาชาชานะครับ โดยการย่ำอยู่กับที่แบบพื้นฐานนะครับ มาชมกันเลยครับ
เริ่มนะคะ
ขาซ้ายก่อนนะครับ ไป two three four and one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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะ เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วคือการเต้น basic ชาชาชาขั้นตอนแรกคือการเต้น basic ย่ำอยู่กับที่ก่อนนะคะ แล้วสไลด์ไปด้านข้างค่ะ มาชมกันเลยค่ะ 3 4
Two three four and one two three four and one two three four and one two
3 4 and 1 สำหรับการเต้นทักษะพื้นฐานของ basic ชาชาชาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สัปดาห์ที่ 12 กันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะสอนการเดินขึ้นหน้าและถอยหลังในจังหวะช้าๆครับ มาชมกันเลย 3 2 3 4 and 1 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 2 3 4 and 1
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วคือ การรวมท่าของทักษะพื้นฐานเบสิกช้าๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
2 3 4 and 1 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 2 3
4 and 1
2 3 4 and 1 2 3 4 and 1.